สวัสดีครับ วันนี้มาเสนอวิธีการเซตค่าของ Cubase นะครับ ในกรณีที่มิกเซอร์ดิจิตอลของเราหา channel ของมันไม่เจอนะครับ เพราะว่า ซาวของเราไม่แต่งนะครับ เราก็คือเข้าไปที่สตูดิโอนะครับตัวนี้นะครับเนาะ นี่ไปที่สตูดิโอ เข้าไปที่ Studio Setup ล่างสุดนะครับทีนี้ แล้วก็เลือก Audio System คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้เป็น Wing นะ Audio System เราก็เลือก channel ฝั่งขวาเลือก interface ของเราแต่ละตัวนะครับ อย่างผมเลือกเป็น Wing ครับ USB ก็เป็น Wing เสร็จแล้วก็ Switcher ปั๊บเขาให้นะครับ แล้วตรงนี้มันจะมาเป็น Wing แล้วนะครับ เช็คยังไงเข้าไปเช็ค Activate Active หมด โอเค อันนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็กดโอเคยืนยัน ครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อันนี้คือเจอแล้วนะครับ โอเคครับ